สวัสดีครับท่านผู้ชมครับสมาชิกอาจารย์เช้า Channel ช่วงนี้เป็นช่วงของสมุนไพรใกล้บ้านครับวันนี้พาท่านมาพบกับสิ่งที่เคยฮือฮาเคยดังมากๆเมื่อ 4-5 ปีที่แล้วมานะครับเป็นสมุนไพรประเภทหญ้าครับพบได้ตามหัวไร่ปลายนาหรือว่าในป่าเขาตามริมธารนะครับหรือว่าแม้กระทั่งอยู่ไปปลายน้ำตกเนี่ยนะครับหญ้าที่เห็นอยู่นี้หลายท่านก็คงจะรู้จักนะครับโดยเฉพาะคุณสุภาพสตรีครับนี้ก็คือหญ้าที่เขาเรียกชื่อใหม่เป็นแบบทันสมัยว่าหญ้ารีแพร์นะครับซึ่งคำว่ารีแพร์เนี่ยมันไม่ใช่ภาษาไทยนะแต่ว่าภาษาไทยเนี่ยเขาเรียกกันทั้งภาคกลางภาคเหนือภาคอีสานก็มีความแตกต่างนะครับแต่ว่าภาคกลางเนี่ยเขาก็จะเรียกว่าหญ้ายุ่มนะฮะหญ้าฮียุ่มนะครับซึ่ง เป็นชื่อที่ไม่ค่อยกล้าเรียกกันนะเพราะว่าถ้าเรียกตรงๆแล้วเนี่ยมันจะทำให้กลายเป็นคำที่ไม่ค่อยเพราะในสังคมไทยนะครับเพราะฉะนั้นจึงกลายเป็นหญ้ารีแพร์ครับที่โด่งดังเนี่ยเพราะว่าทางโรงพยาบาลชื่อดังเนี่ยเขาก็เอาไปนำเสนอแล้วก็เอามาทำเป็นสมุนไพรนะครับหญ้ารีแพร์ที่เห็นอยู่นี้เป็นหญ้าที่ลูกเขาเก็บเอามาฝากนะครับเพราะว่าผมช่วงนี้เป็นช่วงต้นฝนนะฮะยังไม่ได้เข้าป่ายังไม่ได้ไปเจอลำธารเพราะฉะนั้นก็ยังไม่ได้เจอในธรรมชาติวันนี้ก็เลยมาพาท่านมาดูหญ้ารีแพร์ก็ซึ่งน่าจะเกิดขึ้นไม่นานนะครับก็ประมาณสักเดือนกว่าๆเนี่ยดูแล้วนะครับลักษณะต้นแต่ว่าก็มีหลายต้นครับที่ออกดอกแห้งไปแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยก็มากกว่า3เดือนนะครับซึ่งก็มีบางส่วนที่ว่าเนี่ยก็สามารถที่จะเอามาใช้ประโยชน์ทางสมุนไพรได้แล้วนะครับเอาละครับไหนๆเราก็รู้จักกันมานานนะครับหญ้าตัวนี้จริงๆแล้วเขาเป็นหญ้าประเภทเดียวกับไผ่นะฮะไผ่กับใบไผ่แล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นใบเขาก็จะมีความใกล้เคียงแล้วก็คล้ายคลึงนะครับแล้วแต่พื้นที่ที่เขาอยู่บางพื้นที่อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมเนี่ยใบก็จะใหญ่กว่านี้นะครับใบก็จะใหญ่แต่ว่าดูลักษณะยังไงใหญ่ก็ดีเล็กก็ดีก็จะเหมือนใบไผ่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูสรรพคุณเขาดูละเอียดโดยสรุปย่อๆนิดนึงนะครับเพราะว่าเรารู้จักกันมานานแล้วนะครับสรรพคุณของหญ้ารีแพร์นะครับเขาจะช่วยรักษาความสมบูรณ์นะครับความสมดุลแล้วก็ซ่อมแซมโครงสร้างกระดูกและก็กล้ามเนื้อในร่างกายนะครับรวมถึงช่วยในการดูดซึมแร่ธาตุที่สำคัญต่อระบบกระดูกและก็กล้ามเนื้อนะครับอาทิเช่นพวกฟอสฟอรัสแมงกานีส แมกนีเซียม แล้วก็แคลเซียมนะครับที่เรา รับประทานเข้าไปจากอาหารนะครับช่วยฟื้นฟูรักษาแผลให้หายเร็วช่วยฟื้นฟูเสริมสร้างคอลลาเจนในเซลล์ผิวทำให้ผิวพรรณเต่งตึงกระชับดูไร้ริ้วรอยนะครับช่วยฟื้นฟูแล้วก็เสริมสร้างคอลลาเจนในเซลล์กล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อกระชับนะครับเพราะฉะนั้นจึงนิยมใช้ในกลุ่มสตรีนะครับที่ต้องการกระชับกล้ามเนื้อหลังคลอดและหรือว่าต้องการที่จะมีผิวพรรณผุดผ่องสวยงามนะครับต้านเชื้อที่เกิดขึ้นตามแผลด้วยนะครับลดภาวะการเกิดโรคจากวัยก็คือวัยหมดประจำเดือนวัยทองนั่นเองนะครับเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อรักษาความชุ่มชื้นของเซลล์ผิวช่วยป้องกันโรคในช่องปากและก็ฟันช่วยเสริมสร้างความแข็งแรงและความเงางามของเล็บนะครับช่วยกระตุ้นการงอกของเซลล์เส้นผมนะฮะใครผมร่วงผมบางผมไม่หนาผมไม่แข็งแรงก็หญ้ารีแพร์ช่วยได้อยู่นะครับเสริมสร้างความแข็งแรงของหลอดเลือดนะครับป้องกันหลอดเลือดในสมองแตกหรือว่าตีบนะครับส่งเสริมความแข็งแรงของเนื้อเยื่อนะครับช่วยให้ปอดทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพป้องกันนิ่วในไตในระบบทางเดินปัสสาวะ ป้องกันการติดเชื้อในระบบทางเดินปัสสาวะกระตุ้นภูมิคุ้มกันของร่างกายนะครับป้องกันการเกิดโรคอัลไซเมอร์หรือโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทสมองของผู้ที่สูงวัยนะครับอันนั้นเป็นสรรพคุณที่เขา กำหนดเอาไว้นะครับกำหนดเอาไว้จากตำรายาจากการใช้ของหมอพื้นบ้านแล้วก็การใช้กันมาตั้งแต่โบราณนะครับผู้ที่ใช้หญ้ารีแพรเนี่ยแล้วก็ใช้อย่างได้ผลเนี่ยนะครับก็คือคุณแม่ที่เพิ่งคลอดบุตรนะฮะเพราะว่าต้องการจะกระชับส่วนที่ต้องการผ่านการคลอดบุตรมาเนี่ยนะครับก็สามารถเอาไปใช้แล้วก็ถ้าใช้ถูกวิธีเนี่ยจะช่วยได้ดีมากนะครับวิธีที่ใช้ก็โดยการใช้แบบลมนะฮะใช้แบบลมควันนะครับโดยใช้ หญ้ากระชับนะหญ้ารีแพรนี่แหละนะครับเอาไปตากแห้งตากไม่ถึงกับแห้งมากนะครับเอาสักเป็นหญ้าแดดเดียวแล้วกันนะครับเสร็จแล้วก็เอาไป สุมไฟกับไม้ผุนะครับแล้วก็พอเกิดควันขึ้นมานะครับก็เอาไปนั่งอังนะครับใช้ผ้าถุงคลุมตามที่เขาเคยแนะนำกันมาตอนที่ดังๆใหม่ๆนะท่านนี่คงรู้คงเห็นนะฮะแต่ว่าตอนหลังก็พัฒนาเยอะครับพัฒนาไปตากแห้งแล้วก็ปั่นเป็นผงพอปั่นเป็นผงเสร็จแล้วก็เอาไปใส่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เตาอบหรือหม้ออบนะฮะขึ้นมาเพื่อให้เกิดควันขึ้นมานะครับก็สามารถทำได้ครับแล้วก็ทาง ผู้ที่เขาใช้แล้วก็แพทย์ แผนไทยเนี่ยเขาบอกนะครับว่าใช้แบบลมควันใช้แบบอาบเนี่ยถือว่าจะได้ผลมากที่สุดนะครับในการกระชับสัดส่วนกระชับกล้ามเนื้อนะครับส่วนอื่นๆนั้นหญ้ารีแพรยังสามารถเอาไปตากนะครับให้พอให้แห้งนะฮะเสร็จแล้วก็เอาไปทำเป็นชาได้เอาไปปั่นเป็นผงใส่แคปซูลรับประทานได้นะครับหรือว่าสดๆเนี่ยก็เอาไปต้มกินได้นะครับเอาไปต้มอาบได้นะครับใบที่ตัดเอาไปตากแดดเนี่ยก็เอาไปรวมกับสมุนไพรที่ใช้ประคบในเวลานวดเพื่อกระชับกล้ามเนื้อแล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยดูผิวพรรณผ่องใสได้นะครับเพราะว่าเขาแก้ได้หลายโรคนะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับสตรีที่อยู่ไฟหลังคลอดเนี่ยหญ้ารีแพรจะช่วยได้เยอะนะครับขับน้ำคาวปลาด้วยกระชับร่างกายด้วยบำรุงร่างกายด้วยนะครับแล้วก็ขับสิ่งที่ไม่ดีออกจากผิวหนังนะครับเพราะฉะนั้นเวลาอยู่ไฟในสมัยก่อนเนี่ยนะครับปู่ย่าตายายของเราก็จะเอาหญ้ารีแพรเนี่ยมีเป็นส่วนผสมนะครับในการที่จะมาก่อไฟหรือว่ามาต้มน้ำเพื่อที่จะให้คุณแม่ได้อาบได้ อยู่ไฟนะครับได้อยู่ไฟได้อาบน้ำนะครับซึ่งก็ถือว่าเป็นตำรับยาที่ใช้กันมาตั้งแต่โบราณหลายร้อยปีนะครับแต่ว่าก็เพิ่งมาดังฮือฮากันเอาเมื่อปี 2556 57 57 นะฮะ58 ประมาณนั้นนะครับแล้วก็ในปัจจุบันนี้ก็เริ่มซบเซาแต่ก็ยังมีผู้คนทำขายไม่ว่าจะเป็นชาไม่ว่าจะเป็นแคปซูล นะครับส่วนผมที่เก็บมานี้ก็ยังเห็นว่ามันยังมีต้นเล็กหลายต้นนะฮะก็จะ ทำการเพาะเอาไว้นะครับเพาะพันธุ์เอาไว้เดี๋ยวไปหาถุงมาใส่เพาะพันธุ์เอาไว้นะครับแล้วก็ท่านใดที่ต้องการจะเอาไปปลูกเพื่อที่จะเอาไว้ใช้เองเพราะว่าหญ้ารีแพรเนี่ยจะใช้ให้ได้ผลเนี่ยต้องใช้อบใช้ลมนะครับแล้วก็ใช้ต้มอาบยิ่งดีใหญ่นะครับในการกระชับนะเพราะฉะนั้นเราต้องปลูกเองแล้วก็ทำเอง <laughs> คนเดียวนะครับ นะจึงจะได้ผลเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ลองคอมเมนต์หรือใต้คลิปมาหรือขอมานะครับนะยินดีที่จะแจกให้กับทุกคนครับแต่ว่า ค่าส่งมันเท่าไหร่ผมก็ยังไม่รู้นะถ้างั้นก็ช่วยออกค่าส่งแล้วก็จะส่งให้ทุกคนนะครับอันนี้ก็ถือว่าเรารู้จักกันมานานรู้จักกันดีแล้วสำหรับหญ้ารีแพร์วันนี้ก็เอามาตีแผ่เพื่อที่จะให้ท่านที่รู้แล้วนะครับเคยใช้แล้วแต่หมดไปแล้วก็อยากได้เพื่อที่จะเอาไปปลูกไว้ทำพันธุ์เนี่ยก็สามารถ ร้องขอมาได้นะครับนะเพราะฉะนั้นก็ มานำเสนอไว้ในช่องของอาจารย์เช้าชาแนลช่วงสมุนไพรใกล้บ้านเราพูดถึงเรื่องหญ้ามาหลายชนิดแล้วนะครับวันนี้หญ้ารีแพร์สำหรับคุณสุภาพสตรีครับขอให้ทุกท่านโชคดีมีความกระชับทุกสัดส่วนครับสวัสดีครับ